มีไงเห็นขอบหิน
มีไหมมีเน็ตเข้ามาไหม
มีแล้วกริ๊งไม่รู้ของใคร
ไม่ อาจจะรับได้เป็นบางช่วงเพราะตรงนี้มันก็ข้างล่างมันก็เป็นชุมชนนะไงน่าจะผ่านภูเขาอยู่ บางช่วงสัญญาณอาจจะถึง เพราะบนภูเขายังไงก็ต้องรับได้อยู่แล้ว อันนี้ทางชันนิดหนึ่ง ถึงแล้วนะคะ จุดสูงสุดของ เขาไพรบัตร โอ้ยอยากเจอทองคำสักก้อนจังเลย เป็นทองคำบริสุทธิ์ หนักสัก กิโลกว่า สองกิโลนี่ก็เอานะ จะขอบคุณสวรรค์อย่างมากเลย
ถึงแล้วแม่อนง
นี่ไงคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม